จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 9 สิงหาคม เครื่องบินฝึกขนาด 4 ที่นั่งได้หายสาบสูญไปจากจอเรดาร์ขณะบินอยู่บริเวณน่านฟ้าเหนืออุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ตั้งแต่เวลา 10:20 น.จนถึงวันนี้เวลาผ่านไปแล้ว 2 เดือนเต็มยังไม่มีใครทราบชะตากรรมของสองนักบินที่หายไป แม้ทุกฝ่ายจะพยายามค้นหาอย่างเต็มที่แล้วก็ตาม การค้นหามีทั้งทางภาคพื้นดินทางน้ำและทางอากาศเพื่อค้นหาซากเครื่องบินที่สูญหาย รวมทั้งค้นหาสองนักบินว่ายังมีชีวิตรอดอยู่หรือไม่ นักเรียนการบินภาคินไทยถนอม และนักเรียนการบินนกเหลืองวิลาวันได้ขับเครื่องบินเล็กฝึกบินออกจากจังหวัดนครราชสีมามุ่งหน้าสู่สนามบินดอนเมืองแต่เมื่อพวกเขาขับเครื่องบินมาถึงเขาใหญ่สัญญาณการสื่อสารก็ขาดหายไปอย่างไร้ร่องรอย เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยกระจายกำลังกันค้นหาอย่างเร่งด่วนพวกเขายังมีความเชื่อกันว่านักบินทั้งสองคนน่าจะยังมีชีวิตรอดอยู่การค้นหามีทั้งทางเฮลิคอปเตอร์ การเดินเท้า ทางรถยนต์ทหาร และทางเรือกู้ชีพ ทุกฝ่ายทำงานกันอย่างหนักเพื่อค้นหานักบินทั้งสองให้พบโดยเร็วที่สุด
แต่มันมองไม่เห็นหรอกเพราะว่าต้นไม้เขาบอกว่าเห็นแค่ นิดเดียวเอง
เวลาผ่านไปหลายชั่วโมงกลับไม่พบร่องรอยและเบาะแสใดๆเลย
เยอะด้วย ใช่ไหมพอมันวิ่งหุ้ยภูเขาด้วยว่ะอะไรเงี้ยใช่ไหมพอลงภูเขาปุ๊บ
เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายจากทั้ง4จังหวัดออกลาดตระเวนและค้นหากันอย่างเต็มที่ตลอดเวลาที่ยังพอมีแสงจากดวงอาทิตย์ให้ค้นหา แต่เมื่อแสงอาทิตย์สิ้นสุดลงความหวังที่จะพบสองนักบินก็เริ่มเหลือน้อยลงเต็มที เจ้าหน้าที่จึงต้องกลับมาประชุมเพื่อหาแนวทางในการค้นหาของวันรุ่งขึ้นอีกครั้ง โดยคราวนี้จะเป็นการปูพรมล้อมเข้าสู่จุดที่มีคนเห็นเครื่องบินเป็นครั้งสุดท้าย
ตอนแรกขึ้นไปบนผาสูงมันจะเจอกิ่งไม้หักกิ่งไม้หักลากลงมาแล้วมั่นใจจุดนั้น แล้วก็ได้กลิ่นด้วย แล้วขึ้นไปแค่6 คนเนี่ยแล้วก็ได้กลิ่นน้ำมันข้างบน
ไม่เว้นแม้แต่การจับคลื่นโทรศัพท์มือถือของสองนักบิน
ที่ข่าวออกไปว่าโทรศัพท์ติดสองครั้งเนี่ยจริงไหมจริง
รอบจังหวัดไม่มีไม่ขายเยอะแยะถูกป่ะฮะทุกตำบลทุกอำเภอเนี่ยมี GSM ไปหมด แต่ว่าไอ้มือถือเครื่องเนี่ย GSM เขายืนยันมาเลยว่ามันใช้จากแม่ข่ายคนละคลัสเตอร์เจม
เมื่อได้ความหวังจากพิกัดของสัญญาณโทรศัพท์มือถือ ทีมค้นหาก็เริ่มออกติดตามอีกครั้งโดยทันที แต่แล้วทุกความหวังเริ่มเลือนลางไม่มีแม้แต่เศษซากของเครื่องบินหลงเหลือให้เห็นอยู่เลย ทุกคนในครอบครัวใช้ทุกวิธีทางที่จะค้นหาลูกของพวกเขา
ก็ขออนุโมทนา
มาแต่เก่าแต่ก่อน
เกกาเมจรูเปคิริสิขระ
2 เดือนผ่านไป ยังไม่มีวี่แววของการค้นพบซากเครื่องบินให้เห็นเลย แต่คนที่เป็นพ่ออย่างกัปตันประยุทธ์ไทยถนอมยังไม่สิ้นหวัง เขาวางแผนและรวบรวมสรรพกำลังขึ้นใหม่ เพื่อตามหาลูกชายสุดที่รักของเขาอีกครั้ง ญาติและพ่อแม่ของนักบินทั้งสองฝ่ายเริ่มมีความหวังอีกครั้ง เมื่อทางหน่วยราชการได้พยานปากสำคัญ ที่เห็นเครื่องบินตก ซึ่งอยู่ในเขตอุทยานทับลานจังหวัดปราจีนบุรี ทีมงานของเราจึงร่วมเดินทางไปกับภารกิจสำคัญครั้งสุดท้าย
ได้เบาะแสมาจาก ผู้ที่ ทำไร่ทำสวนอยู่แล้วก็พบเห็นเครื่องบินผ่าน ก็เดี๋ยวก็จะออกจากทับลานเนี่ยจะเข้าไปบ้านที่ชาวบ้านเขาบอกเนี่ย เราจะขึ้นไปทางทิศเหนือตะวันออกเฉียงเหนือของตัวทับลาน
เมื่อมาถึงชาวบ้านได้บอกถึงลักษณะของเครื่องบินที่ตกได้อย่างถูกต้อง นอกจากนั้นชาวบ้านได้ชี้จุดที่คาดว่าเครื่องบินประสบอุบัติเหตุ
คือนั่งอยู่กับบ้านของเรา เห็นมันบินมาเรื่อยๆก็ยอดไม้ มันจะบินหัวระแบบนี่แหละ คันขาวๆมองเห็นไกลๆแล้วก็ยาวไปถึง ถ้าว่าจะไปถึงบ่อทองหรอกหักกลับมาอีก นี่พักใหญ่ๆหนึ่งก็ได้ยินเสียงไม้ไผ่มันแตกโป๊กปักพื้นที่อยู่กับบ้านไปประมาณสัก8 โลข้างในเนี่ย8 โล
ข้อมูลสำคัญครั้งนี้ทำให้เรามีกรอบในการค้นหามากขึ้น ซึ่งพื้นที่ที่วางแผนกันไว้ในวันแรกๆนั้นอยู่ในเขตอุทยานทับลานจังหวัดปราจีนบุรี
โอเค อย่างนั้นเลย
ผมตั้งความหวังไว้ว่า เพราะที่หามาเนี่ย มันสุดๆแล้ว อันนี้เป็นสุดท้ายที่ผมหวังมากว่าน่าจะเจอลูก
ทัศนวิสัยในการค้นหาครั้งแรกไม่ดีเท่าที่ควรเพราะท้องฟ้าเริ่มปิดและมีเมฆฝนเข้าปกคลุมทั่วบริเวณการค้นหา
การหายไปก็อาจจะเกิดจากการผิด เครื่องมือก็เป็นไปได้ ก็แล้วแต่หลายๆสาเหตุครับไม่ได้หมายว่าที่หายไปจากจอเรดาร์จะประสบอุบัติเหตุเสมอไป
ภารกิจการค้นหาเริ่มอีกครั้งเมื่อทัศนวิสัยดีขึ้นและดูเหมือนว่าพวกเขาจะพบอะไรบางอย่าง เขตวังมืดจังหวัดปราจีนบุรีเบาะแสล่าสุดที่เราได้มาจากผู้เห็นเหตุการณ์อีกคน นี่คือปากคำของผู้เห็นเหตุการณ์ล่าสุดครับ
เห็นเป็นรอยไฟไหม้แล้วรอยเหมือนอะไรไหลไปอย่างไกล ผมขับมาเห็นเหมือนไฟไหม้ เลยลอย
บริเวณนั้นเรียกบริเวณอะไร
มอยครับ
มอย
มอ
มอ
มอเอ
ทางทีมค้นหาจัดเตรียมกำลังภาคพื้นดินและทางอากาศลงพื้นที่อีกครั้งหนึ่ง และตีกรอบการค้นหาครั้งนี้ไว้ประมาณ 5 ตารางกิโลเมตรในการเดินป่า ทีมค้นหาได้พาผู้เห็นเหตุการณ์เข้าร่วมการเดินป่าด้วยเพื่อชี้จุดที่แน่นอน ซึ่งเราทำเวลาการค้นหาช่วงแรกได้2 ชั่วโมงก่อนที่จะเข้าที่พักในช่วงค่ำ
ตอนนี้อยู่จนยอดเขาอะไรวะตัวเล็ก
มอแอครับ
มอแอ
มอแอเดินมากี่ชั่วโมงแล้วครับสารวัตร
โอ้ย
ชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งแล้วชั่วโมงครึ่งชั่วโมงครึ่ง
เราเห็นสภาพที่เจอจุดที่เขาว่าหรือยังครับหัวหน้า
น่าจะใกล้ความจริงแล้วเพราะว่ามันเป็นคืนเราก็เลยว่าจะพักผ่อนก่อน
พรุ่งนี้เช้าเราก็จะสามารถเห็นสภาพทั้งหมดได้ใช่ไหม
ก็น่าจะเคลียร์พื้นที่ได้นะ
พอเริ่มช่วงเช้าทีมงานออกค้นหาอย่างเต็มที่ในพื้นที่ที่กำหนดเอาไว้ซึ่งทางพ่อของนักบินได้แบ่งกำลังออกค้นหาทางอากาศด้วยความหวังว่าจะพบลูกอีกครั้งไม่ว่าลูกจะอยู่ในสภาพใด
ตอนนี้เราเกาะติดสถานการณ์มา2 วันกับอีก1 คืนนะครับ เรายังไม่พบจุดที่ทาง ชาวบ้านเห็นว่าจะมีรอยถลายลงไปนะครับ
คือ มันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ญาติพี่น้องทุกคนก็เป็นห่วงเราอะไรเงี้ยคือเขาก็เป็นเด็กดีมากนะน้อง ถ้าคนเป็นแม่ก็ต้องคาดหวังว่าลูกน่าจะมีชีวิตแต่ อันนั้นจะเป็นไปได้ไม่ได้ก็คือมันยังไม่สามารถที่จะตอบได้ เพราะเรายังไม่เห็นเขาอะไรแม้แต่จะฝันถึงเขาก็ยังไม่เคยฝันถึงเขาเลย
แรงผลักดันเดียวที่ทางพ่อและแม่ของนักบินทั้งสองยังคงค้นหาอยู่นั่นก็คือความรัก และถึงแม้ 80 ชั่วโมงบินจะสูญไปในการค้นหาครั้งนี้และการเดินป่าจะไม่ประสบผลสำเร็จแต่เราเชื่อว่าพวกเขายังคงค้นหาต่อไปอีกแน่นอนครับ สำหรับใครที่มีข้อมูลแนะนำหรือทราบถึงเบาะแสสำคัญคุณสามารถแจ้งผ่านมายังรายการเรื่องจริงผ่านจอตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้นะครับ